โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รวมไปเข้าช่องนี้นะครับผมอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับผมนี่ก็น่าจะรู้นะครับว่าเห็นข้างหลังผมมันคืออะไร R สามสี่ไงกิ้ว สุดยอดโคตรเท่เป็นไงเฮียโคตรตึงไอ้สัสพ่อคนดูตึงเปล่า โหสวยเกินดูดิ แบบสวยจะจัดไม่ไหวสวยไม่ไหวไป ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนจูน R สามสี่ นะทุกคนสูตรสไตล์ผมเองอะ่ะ โอ้ยแค่เฮียแค่เสียงเครื่องก็ได้ขาฟังดิ อยากมีใน โอ ซี ว่ะอยากมีในชีวิตจริงในเกมมันเล่นไม่สนุกแล้วอ่ะดิอยากในชีวิตจริงมากกว่าแล้วตอนเนี้ย ไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันขับดีหรือเปล่านะ บอกแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับเรื่อง R สามสี่ แรงแน่นอนแรงกว่าแล้ว รถเคียร์ไม่รู้แรงชิบหาย โอ้ย แต่คุมรู้สึกรถมันโดดนิดนึงนะถ้าคนมันดูมันดูคุมยากมากเลย R สามสี่ อ่ะ ไป ดูครับทุกคนดูมันเลี้ยวในเมืองนะดูการเล่นในเมืองนะ ดูนะ แบบต้องใช้สมาธิเล่นกับมันจริงๆไม่งั้นเล่นยากอ่ะ จริงรถมันค่อนข้างโดดอ่ะโดดเป็นกบเลยอ่ะจริง โดดเป็นกบเลยกบน้อยอ่ะแบบเนี่ยดูดิ รถมันรถมันเด้งดึงอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันยึดเกาะไม่ดีนะทุกคนแต่ว่ารถมันเด้งดึงครับท้ายมันเด้งดึงอ่ะ เออเข้าใจไหม เนี่ย แต่ว่าเล่นเล่นไปก็รอเอ้ยกูพูดอะไรวะเนี่ยก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็อ้อ ซาดเชียร์กูลืมล็อกเข็มขัดเออเกือบตายเป็นไงล่ะมึง ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับทุกคนดูดิดูดิ ทางตรงนี่บอกเลยวิ่งวิ่งเพลินอ่ะ โอ้ย เชียร์แม่งมันเป็นรถข้างหน้ากูไม่ชนหรอกจริงๆก็ ดูดิ ดูดิ ดูความเร็วมันทุกคนดูความเร็ว ดูความไว ดูความไว ไป คนแล้วคนอย่างเยอะตรงเนี้ย เอาไปนอกเมืองดีกว่าครับทุกคนตรงนี้คนเยอะมากไม่ไหว แบบก็คิดดูดิขี่ไปแป๊บสองร้อยแล้วจะแรงไปไหนอะ ดูดิจะสามร้อยโอ้โหสามร้อยยี่ เกินไปแล้วเนี่ย โอ้ยคุมยากว่ะคุมไม่อยู่ อ่ะอยู่แล้วไป ไปครับทุกคนเนี่ยก็ประมาณนี้ครับความแรงก็แรงเหี้ยๆอยู่แล้วสูตรว่าจุน จุนก็ขับประมาณเนี้ยคนดูคิดว่ามาขับได้ไหมอะ ถ้าคิดว่าแบบไม่ไม่ไม่เจอแบบไม่เจอพวกหลุมอะไรพวกนี้คือแบบสบายมากเลยนะ ไม่เจอแบบทางอะไรอย่างเงี้ยเออแบบขี่แบบขี่สบายเลยแรงเลยเลี้ยว เลี้ยวเนี่ยติดเลยอ่ะ มัน มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกาะถนนเหมือนแท็กนะทุกคนแต่ว่ามันแรงไหมมันแรงแรงมาก ไม่ครับพี่ ดูเดี๋ยววิ่งสองสี่สองห้าโคตรแรงเลย โอ้โห ชี้แรงแรงไม่ไหวอ่ะดูดิ แรงสะบัดคุมไม่อยู่อ่ะ โคตรแรงสัตว์แรงเชี่ยเลยคนดูดู ดูดิ ไป เฮ้ย โอ้ยเชี่ยไม่ไหวขู่แรงจัดอะแรงสะจัดสะบัดหยุดไม่อยู่ <laughs> โอ้ แรงสัตว์สะบัดหยุดไม่อยู่ก็นะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูดีกว่าครับว่าค่าจูนผมรถผมเป็นยังไงนะขับรถเล่นมันพอละ เห็นไหม เปิดนี่ นี่นี่นะครับทุกคนคือคือค่าที่ผมจูนนี่ขนาดกูเอายึดเกาะหกนะเว้ยสุดแล้วนะเว้ยจริงๆ อาร์ สามสี่ อ่ะเอาผมเอาขึ้นสุดแล้วนะไม่ยังคุมไม่อยู่อ่ะ แบบเชี่ยเออกูจะบ้าตายอ่ะเชี่ย ท้อเลยไงล่ะมึง ก็นะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ครับค่าจูนก็ประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยก็ทุกอย่างก็ความเร็วอัตราเร่งนี่คือแบบเต็มเลยครับหนึ่งด้วยเต็ม บอกเลยแรงแรงแน่นอนเบรกก็เบรกน้อยๆอยู่แล้วครับตามสไตล์ผมจูนก็ เบรกน้อยแล้วทุกคันเลยที่ผมจูนเบรกน้อยหมด แบบแทบไม่เหลือเอาไปลงที่ยึดเกาะหมดอันไหนที่แบบลดได้ก็มาลงที่ยึดเกาะหมดนะวงเลี้ยวหรืออะไรเนี่ยเอาลงที่ยึดเกาะหมดครับ เบรกไม่ค่อยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ผมรู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นน่ะ <laughs> มันทำให้ความแรงมันลดลงอ่ะทุกคนอืม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม อืม ไม่แน่ผมเดี๋ยวลองเอาอัตราเอาความเร่งเอาความเร็วลง ประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวดูกัน ไปกันเลยไป ดูดีกว่า บอกเลยว่าเลี้ยวดีแน่นอนครับส่วนเนี้ย ดูดิ โคตรดีอะ แต่ว่า มันเหิน ไปคนดูมามาต่อกันมาดู เชี่ยเอ้ย บอกเลยส่วนนี้เลี้ยวโคตรดีแทบไม่สะบัดอะ เพราะเอาความแรงออกนะครับ อืมบอกเลย ยิ่งเข้าโค้งแล้วแบบเข้าโค้งอะไรแบบเนี้ยถ้าเอาความแรงเยอะใช่ไหมทุกคนบอกเลยว่าเชียท้ายนี่แม่งไปหมดขนาดยึดเกาะเยอะๆก็ไม่ไม่รอดอ่ะ ไปหมดครับไม่ไหวอะแรงจัด แรงจัดจัด โอ้โหขนาดกูหลบรถ ชนรถกูโอ้ย ปา แรงไหมแรงไหมแรงไหม ดูดิโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โหแม่งไม่ไหวว่ะดูทุกคนดู เลี้ยว เลี้ยวแบบโหดๆนะทุกคนเราหาหาช็อตเลี้ยวโหดๆก่อน ขอแค่ไม่เจอหลุมอะไรแค่นั้นอะบอกเลยสบาย อาร์ สามสี่ อะ ถ้าเจอพวกทางเนินอะไรเงี้ยคุมไม่อยู่ ไม่ไหวสะบัด ดู ดูดิ ดู ดู นี่ขนาดกูความแรงลงแล้วเนี่ย นี่ ก็เบรกได้นี่หว่า บอกตรงนะครับทุกคนถ้าให้ผมมาขับ R สามสี่ ในอันนี้ในเกมใช่ไหมผมว่าไม่ไหวว่ะ เออผมนี่ไม่ต้องไปขับแท็กแล้ว <laughs> อาร์ สามสี่ มันคุมยากจัดอ่ะคุมไม่ไม่ไหวอ่ะคุมไม่ไหวอ่ะเออ โหแหลก